ตัวเมียมันจะอยู่ลึกตัวเมียตัวผู้นั้นอยู่ลึก
นี่ก็ตัวผู้เนาะ อ๋อ นั่น
ตัวดูครับดู ตัวเป็นใหญ่ๆเลยอะ
ตัวเป้งเป้ง เป้ง
นี่เขาจะแซ่
เต็มตัวแล้ว ตัวผู้ตัวแม่ฮะ
ตัวผู้
ตัวผู้นะครับ ท่านสังเกตตัวผู้ตัวแม่นะครับ
ตัวผู้มันจะปีกยีปีกมันจะ
ตัวผู้ ปีกมันจะยีนะครับมัน
หยับ
ปีกมันจะยับนะครับโอ้ตัวเป้งๆเลย ตัวใหญ่เลยนะครับ
หน้านี่มันจะมันอย่างว่า
นี่นะครับ ครับท่านผู้ชม จะชิมเลยนะครับ สวัสดีครับสายยันสายฮานะครับวันนี้สายยันสายฮาจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาชิมสับปะรดนะครับภูแลช่วงหน้าฝนนะครับ ว่าช่วงนี้ฝนตกนะครับ ความหวานของสับปะรดจะมีเยอะก่อนนะฮะ เดี๋ยวพาประธานไปชมเลยครับช่วงนี้จะมียาอุกหน่อยนะครับ เราลงไปชมกันเลยครับ ครับไปกันเลยครับท่านผู้ชม นี่ก็จะเป็น ช่วงหน้าฝนนะฮะมาดูสับปะรดนะครับ ว่าจะ หน่วยแกนมันจะเป็นจะได้ ดู สับปะรดช่วงหน้าฝนนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ เยอะแยะเลยนะครับ นี่ใช่เลยนะครับ หักเลยเนี่ย น่าจะช้ำมากนะครับท่านผู้ชม ดูนะครับ เดี๋ยวเราไปชิมกันดูนะครับ มีเยอะแยะเลยนะฮะ สับปะรดหน้าฝนนะครับบาง แกนก็เน่า นี่นะครับ สับปะรดภูแลช่วงหน้าฝน ตัวนี้สวนก็ นี่นะครับ ออกเยอะแยะเลยนะครับต้นหนึ่ง เสียดายช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะฮะส่งออกไม่ได้ส่งออกมาได้นะครับ ช่วงนี้ช่วงโควิดโอ้ติดเยอะแยะเลยนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ นี่นะครับ เยอะแยะเลย ช่วงนี้ติดโควิดนะครับท่านผู้ชมช่วงนี้ส่งออกไม่ได้นะครับสับปะรด เราไม่ได้เก็บเลยนะครับช่วงนี้ เห็นใจคนทำสวนเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ เยอะแยะเลยนะครับ ก็ปล่อยให้มัน ให้หนูกินบ้างนะครับ ครับโอ้นี่มีขยหนูด้วยนะ นี่นะครับสับปะรดภูแลนะครับช่วงนี้จะ หน่วยน้อยๆนะฮะหน่วยเป็นน้อยๆ
จริงอ่ะถ้าจีนแบบปิดอ่ะ ไปนี่คุกขวางแล้ว
ครับเดี๋ยวเราจะเก็บสับปะรดนะครับไปทำสับปะรดกวนนะครับสับปะรดกวนนะครับ มีเยอะเลยนะครับสับปะรดช่วงหน้าฝน
พอติไปเล่นโกคาบาน่ะ ไปกับไปอ่ะ พอน้ำแข็งสากลนั่นก็นอกกันเนาะ
นี่นะครับ
ไอ้โฮงปลอมกันนั่นน่ะมันเพื่อนน้ำแข็งกันนักหนา
เยอะแยะเลยนะครับ ช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปทำสับปะรดกวนนะครับ เรามาเก็บสดๆนะครับจากสวนเลยนะครับท่านผู้ชม จะไปทำสับปะรดกวนนะครับมีเยอะแยะเลยนะครับช่วงนี้ อาจจะส่งออกลำบากหน่อยนะครับเพราะว่าช่วงนี้ โควิดนะครับเราจะมาทำสับปะรดกวนนะครับ นี่หน่วยเหมาะพอดีพอดีเลยนะครับจะ หน่วยประมาณนี้นะครับเราจะไปส่งนะครับปกติจะไปส่งเมืองจีนเลยนะฮะ ลูกประมาณนี้นะครับ นี่นะฮะ งอมหมดเลย <laughs>
กิโลโลกี่บาทสองกับ300จ้ามันกิโล จ้าจ้าจ้าเขา
นี่นะครับ
นี่ชักดาสองอ่ะ ตอนแรกได้ไม่สองเนี่ยเบอร์
นี่นะครับ มันจะออกเยอะขนาดเลยครับช่วงหน้าฝนนะครับท่านผู้ชม
ดีนะมันแบบดีนะมันคอมเมนต์เนาะ
นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำสับปะรดกวนนะครับ
ปานเป็นเจ้าดีไหมนะ มันจะตั้ง
หนามันคมมากนะครับ
ไปก็เลี่ยมมันน่ะเธอ ก็เล่าเห็นเอาเลยนี่จ้า มาแล้วต้นกันมาก็เล่าเห็นไปเอางานเนาะ มีถุงมือเนี่ยถูกตัวถุงมือในโป้น่ะ
นี่นะครับ ช้ำๆเลยนะครับท่านผู้ชม โอ้ นี่นะครับ มีเยอะแยะเลยนะครับ ช่ำมากเลยนะครับ เราจะไปทำสับปะรดกวน
เขาเล่าว่าเซเว่นไปยังเนาะบางไปยังม้นเป็นโควิดแล้ว
ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูปัดขุดจิกุงนะครับ <laughs> ในสวนสับปะรดนะครับจิกุงเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวหลังเราจะมาทำคลิป เกี่ยวกับไซบอกจิกุงนะครับ ครับมาเรามาดูวิธีขุดจิกุงนะครับ ในสวนสับปะรดนะครับ มีเยอะแยะเลยนะครับ นี่สับปะรด ส่วนบักขนัดนะครับ หูเป็นจะได้ครับผม
ฮะ
นี่สังเกตพอหูเนาะ มันพอหูจิกุงนะครับ
นี่ละ
เจออะไรยัง อ๋ออีนี่แม่นะครับ
แม่น
มันจะมีขุยน้อยๆนะครับ
มันปิดปักปุ๋ยไว้
อ๋อช่วงนี้ฝนตกนะครับ
นี่ปุ๋ย
นี่หนึ่งขุยนะครับขุดครับขุดครับ
นี่มันก็
นี่นะวิธีขุด เนี่ยเจอแล้วนะครับ <laughs> เอาละ ช่วงหน้านี่มันอยู่เลิกอะครับ
หมอก
มันน่าจะเลิกเนาะ
ควรครับ
ในเดือนก็เลิกนี่หูที่กรุง จิกุงเจอแล้วครับเจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วครับโอ้อันนี้ตัวปู้ไหมครับ
ครับ
ตัวผู้ตัวผู้
เน็ตเลยละ
<laughs>
หายนี่
ครับเอาต่อโอ้บันไดจะนักแล้วครับ
โอ้คุณนี่สูงพวกอ่ะบักขนาดพอแล้ว
ก็ วันนี้มาได้บักขนาดตัวได้จิกุงด้วยนะครับท่านผู้ชม ดูนี่นะครับ เดี๋ยวมีก็50 ตัว <laughs> โอ้แสดงว่ามีนักขนาดนี้ครับเนาะ กุงนักขนาดวางกัน
ก็เขาจะล่มแล้ว
ดูคุณสักไว้
ก็เขาจะล่มแล้วมันก็นักคุณ
ครับ
นะพูดคุณ
มีปวกด้วย นี่อยู่แบบนี้นะครับ โอ้มันเป็นดินล้วนนะคุดง่ายนะครับเนาะ
ครับ เจอแล้วบอก
เจอแล้วยังเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
นี่
ดู
เน็ตเนี่ยหายเฮีย
<laughs> ได้เป็นตัวแล้ว ตัวผู้ตัวแม่ฮะ
ตัวผู้
ตัวผู้นะครับ ถ้าท่านสังเกตตัวผู้ตัวแม่นะครับ
ตัวผู้มันจะปีกยีปีกมันจะ
ตัวผู้ ปีกมันจะยีนะครับเนาะ
หยับ
ปีกมันจะยับนะครับโอ้ตัวเป้งๆเลย
โอ้โห
<laughs> ตัวใหญ่เลยนะครับ
หน้านี่มันจะมันอย่างว่า
หน้านี่นะครับ
ครับ
หน้านี่มันจะเริ่มไข่
เริ่มไข่
แฮมสักช่วงมันก็จะ นี่เนาะ
ครับ
โอ้มันจะเริ่มไข่นะครับ แล้วนี่ตัวผู้มีไข่ <laughs> แต่มันมันนะครับช่วงนี้มันจะมันนะครับอ๋อใส่กระบอกใส่
ผู้มีไข่แต่มัน กินอร่อย
โอ้มีนักขนาดนี้ครับ
เยอะครับ
โอ้ส่วนนี้มีนักขนาด
อย่างทายนี้
เหมือนแล้วครับ ผมปูโอ้นี่มีสองคุยมั้ยกะ
แม่
สองคุยซ้อน ตัวฟองเปียววะนะ
เสียคุยกันก่อน
โอ้สองคุยสองคุย พวกนักกันเนาะ เจอกันฮะ โอ้มาแล้วครับโอ้
เจอแล้ว
พูดง่ายนะมันเป็นดินทรายนะครับเนาะ
นี่ก็ตัวผู้นะตัวแม่ก็ได้จะลายนะ
ตัวส่วนมากตัวผู้ ส่วนมากจะเป็นตัวผู้นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมาดูตัวแม่ <laughs> เนี่ยตัวผู้อีกแล้ว
แต่นั่นพูดก็ยาก
นะ
เอาไปไหน
<laughs>
มันก็จะล่มแล้ว จะเกตแล้ว ที่เขามาเกตแล้วมันเกตมาได้
อ๋อมันฝนมันตกเนาะ
มันตกมันชื่อมันติดลอกมันติดใบเกตติดแล้วนะ เนี่ยอย่างที่กู ที่ขุดกำเดียวนี่
ใส่บอกอะ ผมว่าจะเอาบอกมาใส่อะ
บา บาเตยเขาใส่
บอมได้นะใส่บอก <laughs> ใส่ไม่วันนี่กำเดียวก็ได้แล้วนี่
แล้วเขาขุดนะเขาคว้าขุยนะ
ครับป้าขุยกำเดียวเนาะ ใส่เรียบร้อยแล้วก็ปีกมาก็ได้แล้วใส่เดือนกันนักเนาะ
ถ้าเปิดปากขุยมันก็ตึงเข้าแล้วนะ
ครับ มันออกมาปิดหูมันอยู่
บอก เนาะแล้วตัวเนี่ยขุดขุยปะ
เนาะโอ้นักแต่จิคุงอะ
นัดขุยแล้ว อ่านขุยที่กุ้งเนี่ย เอาขบกมาตัวหยอกที่กุ้ง
<laughs> ทูอินวันเนาะ
บักขนาดพอแล้ว
กินเจตัน โอ้หูนี่อยู่เลิกนะครับท่านผู้ชม เจอแล้วยัง โอ้ปลาเสียดวงเลย ดวงกวางแบบนี้เนาะ
ใจดวงไม่นู้น
ดวงแมงนูนกัน
ครับ
อ๋อแมงนูนเขียวนี่ครับ
นู้นเขียวนะ
เออแมงนูนเหลืองกับเขียวโอ้โหนี่อยู่เลิกขนาด
กินยากเนาะตัวนี้เนาะ
นี่กินยากนะ
ถึงยัง
โอ้
โอ้ถึงแล้ว
อะไรล่ะ
ครับ
โอ้คุดที่กรุงอะบอมอยู่นะครับ <laughs> กินมันล้วน เนี่ยกูบักขนัดนะครับ เยอะแยะเลยนะครับ ที่กรุงในสวนบักขนัด
<laughs> เขาจะล่ม
ตัวผู้ตัวแม่
ตัวปูเนาะ
ตัวส่วนมากจะตัวผู้นะครับโอ้ตัวใหญ่ๆเลยนะครับท่านผู้ชม
<laughs> ว่าเป้งเป้ง
อ้าวต่อ
นี่ค่ะ คุยใช่ไหม
โอ้ถ้ามันบอกอุกนี่พอหันจะทีนะครับเนาะ
ครับ ถ้าเขาเคสทำไมเนี่ยเขาเคสมาพอเลย
เนาะ โอเคนะ
อะไรเนี่ย สอดเลย
โอเคจะมาเอาบอกมาใส่
บอกว่าสั่งอย่างก่อนมันก็ออกเลยอ่ะก้า
ฮะ
ไถเปิ้น
อ๋อ
เกละไถอ่ะ
จริงๆเขาตั้งแมงก็ได้จะดีนะ
ตั้งดีอ่ะ
ตั้งแมงก็ได้จะนักอ่ะ โอ้ขวยมันติดขวยขวยติดขวยเลยนะครับท่านผู้ชม
เนี่ยการตัวเมียครับ
ตัวเมีย
ตัวเมียมันจะอยู่ลึกตัวเมียตัวผู้นี่มันอยู่ลึก
นี่ก็ตัวผู้เนาะ อ๋อ นั่น
ดูครับดู ตัวเป็นใหญ่ๆเลย
ตัวเป้งเป้ง เป้งเป้ง
เขาจะแซ่บมากอะ
ตัวผู้อย่างเดียว
ตัวผู้เยอะ
ตัวผู้นักนะครับตัวผู้โอ้4-5 ตัวแล้วเนี่ย ต่อครับต่อไปสอบพอสอบเมียกัน
ถึงเขาน้อย เวลาเราเขามาเกตเขาไม่ได้ตกมือ ย้อมก็มันมาเกตเจ้า
กะอ๋อ
นี่คนเดียว
มันต้องดินแห้งๆเนาะเก็บได้เนาะ
ดินแห้งเนาะฝนย่างเนาะ ทีนี้ช่วงนี้มันไม่ได้อะ ช่วงนี้ยากของ
ครับหูจิกุงในป่าหญ้า
บอมมาที่คง ไม่ใช่
มันเป็นถ้าเป็นดินแดงในคุดยากอยู่เนาะ <laughs> กะอ๋อมัน
โอ้ดินแดงมันอยู่บ่ลึกนะ ถึงจะขุดยากแต่มันอยู่บ่ลึกนะมันขุดบ่ลึก
ครับ
แต่ว่าดินนี่มันถ้าดินแข็งๆมันจะขุดบ่ลึก
อืม ครับ
ถ้าดินมันเอี้ย
ดินอ่อนๆเปื่อยๆร่วนๆนี่มันก็จะ
เปื่อยๆมันจะ อ่อนมันจะขุดลึก อยู่ลึก
อยู่ลึกนะครับเนาะ
ส่วนมากดินแดงมันจะอยู่ลึก
มันจะเอาใบไม้ใบอย่างเข้าไปกินตัวนะเนาะ
คืนนะค่ะ
เนาะ
หากินตอนกลางคืนอ่ะเขาไปตัว
ช่วงนี้มันย่ำห้องเดียวนะครับเนาะ
ห้องกะจะห้องละเริ่มห้องละ เดี๋ยวนี้ห้องละ
งั้นสักช่วงเดือนหน้าน่าจะห้องแล้วเนาะ ห้องหาคู่แล้วโอ้หายก็
เราได้แล้วเนาะ
ตัวผู้ตัวแม่ครับนี่ ตัวผู้ตัวผู้เนาะ
ผู้
ตัวผู้ถึงนั่นนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวลองพาดูตัวแม่ <laughs>
เนี่ย ไปเลยหัวใจอะ
เนี่ย
ไปเลย
หัวใหญ่กับหม้อเดี๋ยวกัน <laughs> เนี่ยสับปะรดนะครับหัวใหญ่ๆเลย
มีดกันนี้นี่น้องบอก
จำ
ป่าโซนครับแล้วครับป่าโซน
ครับแล้วกัน
ต้องเกี่ยวอะไรครับแล้วครับ
ครับ
หัวนี้สองหัวเนี่ยเก็บได้เนี่ย ติดกันเนี่ย
หักเลย
หักเลย งามเลยน่ะสีงามเลยอ่ะ
แต่หัวใหญ่ก็จะ ช้ำเหมาะดีนะครับท่านผู้ชม แล้วหัวน้อยมันจะดูน่ากิน แต่หัวใหญ่มันจะช้ำอยู่
ออกตัวเลยครับนี่
เออนี่ตัวผู้ตัวแม่
ตัวแม่ ตัวแม่
เจอแล้วครับท่านผู้ชมตัวแม่ <laughs> ตัวเมียตัวเมีย นะครับผมขอดูกันเลยครับนี่ครับ
อ่ะ ครับ มันจะเริ่มไข่แล้ว
นี่มันจะเริ่มไข่แล้วครับท่านผู้ชม นี่จิกุงตัวแม่นะครับปีกมันจะเรียบๆนะครับ นี่อ้าวใส่บอก ใส่บอกใส่บอก
มาถึงชั่วโมง ประมาณชั่วโมงได้เยอะแล้ว
ตอนนี้คุดใช้เวลาตอนไหนนะครับได้มองอีนี่
มาถึงชั่วโมง
ฮะ
มาถึงชั่วโมงเนี่ย
บ่ถึงชั่วโมงประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับท่านผู้ชม
ถึงชั่วโมงกว่า
โอ้ได้กึ่งขวดแล้วนะครับ ประมาณ50กว่าตัว <laughs> ดูจิกุง
เอาสุกเอาปลาบ่นะมันตั้งนี้
ว้าว
ตั้งแต่นะ ให้คนบ่ฮักให้เขาเมิดคักละบ่หัวใจ
เนี่ยสังเกตหูจิกุงนะครับนี่นะครับมันจะเอาดินมาปิดหูนะครับ นี่ นะครับโอ้หาย เอาต้องสะบก จาก ตัวนี้โอ้
โอ้โห ทำไมเปิดรูทั้งหลายรู
มันจะมีปองเปียวนะครับเนาะ
ของเขียว
ปองเปียวไว้หนี
โอ้ยยัง หูกันใช่ป่ะ
สองขวยซ้อน
มามีว่ามาอยู่ว่ามีอยู่ ก็พูด เนี่ยว้าตัวเมีย
โอ้ ตัวเมียตัวแม่ตัวแม่รุดออกมาเลย
เข้าก็ไม่เข้าแล้ว
เดี๋ยวดูผมสักตัวนะครับตัวผู้ตัวเมียได้ตัวเมียสองตัวแล้วนะครับ
นี่ก็หา จะได้ดู เจอกันแล้ว ตัวเมียครับ
โอ้ได้ตัวแม่มันนะครับเนาะ นี่ตัวเมียอันนี้มันโดนใส่กระบอก <laughs> ใส่กระบอกนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมขุด ในละแวกมองเอนะ ประมาณ5 ตารางเมตรนะครับได้เกือบร้อย <laughs> ได้เกือบร้อยตัวนะครับ ครับขอบคุณลุงจะนั่งนะครับขอบคุณจะนั่งนะครับ ครับสำหรับคลิปขุดที่กรุงนะครับขอบคุณลุงมันจะนักนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบักขนาดต่อนะครับ ช่วงนี้ก็เก็บบักขนาดนะครับช่วงหน้าฝนนะครับ รถอะไรครับหลวง
อ๋อโล2 บาทครับ
<laughs>
เลยเก็บไปให้หมูให้กินนะครับผม
ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะมาจิ้มสับปะรดนะครับว่าช่วงหน้าฝนนี่ มันจะหวานบ่หวานนะครับ นี่ครับบอกเลย นี่นะครับท่านผู้ชม จะชิมเลยนะครับ จำมาก สุดยอดครับ ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ